เดินนี่ดิมาเต้นให้ดูด้วย ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะพาน้องดาวมาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับมาออกเดินเล่นนะครับ
ใส่ตู้มันมาแล้ววะนี่ อยู่ที่จะได้เอาตรงหา
<laughs> รำลึกถึงความหลังนะครับ ช้างเล่ของพ่อเลิน <laughs>
สร้างเด้อพี่น้องเด้อ ใครจะให้ดาวปอดรถมนต์บ้างมานะครับ เอาแต่ข้าขนมมาดาว เจ้าเอ็นเจ้า ตั้งเอ็น ตาได้ค่าขนมบ่
บ้านเล็กหลังนี่
ใช่แล้ว
มันใหญ่ไปทางไหน
โอ้ย
โอ้
รุนแล้วสมัยตะกี้
ทำไมมันอยู่แต่ในหลายทางน้อยๆนี่บ่
ขึ้นแล้ว
มาเดินเล่นแถวแถวจอมพระครับ แถวแถวหมู่บ้านเนี่ยครับ เมืองลิงครับ
พาดาวมาเด่นมากินเพื่อน
น้อง นก
มันอยู่ในทางเหรอเขากดไข่
เดี๋ยว นั่นบ้านนั่นยังอยู่พูดเลยไปเงินไปทาง บ้านนั่นก็พูด
บ้านท่าสว่างยี่สิบเอ็ดกิโล มีบ้านจากหลังเนาะคือเป็นคุ้มเนาะ
เออก็อยู่ที่เป็นข่าวอ่ะคุณยังรู้เนาะ
เวลาคุ้มเอาเนาะก็ถือว่า บ้านโค้งดาว นี่
ช้างมาให้จบดูครับ
ไปครับ <laughs>
ให้คนตั้งรอดครับ
เป็นหุ่นดาว
ดูช้างครับดูช้าง
แต่ไม่มีไฟ
ช้างมาได้ยาย ลูกหลานอยากจ้างรอบช้างก็ได้ได้ยาย เออ ลูกหลานขี่ช้างก็ได้นั่งช้างก็ได้ โอ้ยนี่ไง
โอ้มันติดสายไฟดิ ติดไฟ
ดูช้างเลยดูช้างเลยขี่ช้างเลย
เต็มเต็มเลย
โอ้ยมันบ่ล่ะ
นี่บ้านมันเป็นคุ้ม เขาเขียนว่าคุ้มอะไรเลย นี่แต่ราคาแล้วผมกันแล้ว
แวะกินก่อนครับ เพิ่มพลังก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ได้
ที่หอดเอ้ยหลาบ้านน้ำเนาะคือเลยเนาะ เดี๋ยวปีหน้ากลับมายังแล้ว เอ้ย
หายดีแล้วครับน้องเจ้าหายดีแล้วครับเหลือแค่เรื่องขับถ่ายนิดหน่อยครับ
ฮะ ที่เจ้าเขาบอกกล้วยก็จะตื่นไปตี
ขั้วสีแดงไปสั่งสีแดงแล้วของเจ้า อืมไม่ค่อย
เออยายอยู่เย็นเป็นสุข เจ็บกระตังแล้วเจ็บกระตังกับยายเจ็บอืมครับเสียด้วย ครับ เอาก้มหัวลงยายก้มหัวลงเดี๋ยวช้างข้อไว้พระ
โอ้หกหกปีกว่าครับเกือบเจ็ดปีแล้ว
บนพระเออพระเขาเออพระ
ครับเกือบเกือบจะถึงเจ็ดปีแล้ว
อืม อ่าอยู่สุขสบายได้ยายเด้อ เมียนโชคเมียนเรียบ หรือให้เด็กขี่จ้างขี่จ้างรอดรถผมน้ำมันบ้าน เออกัดเหล้าเนี่ยซวยเนี่ยขมิ้นเนี่ยไปสละยาย หมูเนี่ยบุหมูเนี่ยสละครับ มูละหมู่บ้านสร้างสละครับ เดินเล่นเดินเล่นเดินออกกำลังกาย นี่เดินมานี่แหละมาถึงบ้านนี้แหละ แมน
กำลังมานี่ครับ
กำลังพึ่งมากำลังพึ่งมา
บอกจังได้หูเรื่องกันวะ
บอกไปบอกมาบอกไปนี่กันลองส่อง
<laughs>
ยายใจเย็นอยู่
ผลไม้ธรรมชาติ
แบบใจ
ตากบ
ตะขบ
เล็บขบ
พูด
โอ้ยายทำบุญด้วย ครับเร็ว ครับเร็วครับเพียง เร็ว ครับเช่นกันครับ ครับก็เร็ว ไป ไอ้นัดทำไมบ้านนี้มันไปเลี้ยงช้างบ่
ฝนไม่ตกครับฝนไม่ตกครับ
นี่ยาย
ฝนไม่ตกครับ
นัดไปเลี้ยงช้างบ่ อ๋อ เอาเต้นให้ดูหน่อยแล้วเต้นให้ยายดูหน่อยครับเจ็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 บนี่นี่เอาเต้นให้ดูด้วยครับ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  ครับครับเสียงด้วย ครับ ครับร่ำให้รวยอยู่เย็นเป็นสุขครับ ลูกหลานอยากจ้างนั่งก็นั่งได้
<laughs> ครับ อยู่บ้านตะกลางนี่แหละครับ พาช้างมาเดินเล่นเฉยๆครับก็เลย <laughs> ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเรื่อง เสียรู้แล้วครับตาม บอก เอาเต้นให้ดูหน่อยเออบนเต้นเลยบนเอาเต้นเต้นก็เอาเต้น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 บน เต้นดูเต้นไป อ่าอ่าทับ ขอบคุณครับเด้อ ครับ
ก็แม่เป็นยี่ห้ออื่น
ที่แดง
นี่ตอนนี้ถึงรถแล้วครับ วันนี้ หมู่บ้านเล็กนิดนึงนะครับ ถึงรถแล้วขึ้นรถแล้วนะครับ โอ้โห ไปไป
ไข้หวัดใหญ่บัตรประจำปีสองพัน
มาพอขึ้น
ห้าร้อยหกสิบแปด และ จะนองไงเตบัตรไปเจอบัตร ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปบัตร
มาครับตอนนี้ลง หมู่บ้านที่สองครับ หมู่บ้านที่แล้ว คนน้อยครับ ยังไม่มืดมาหมู่บ้านที่สองต่อครับ เดินเล่นกันครับมาเปลี่ยนบรรยากาศกับน้องดาวกันนะครับ โอ้ยมันเป็นเด็กหน่อย ซุ่มเก่าติถึงครบซุ่มใหม่ <laughs> อืม
ใน ตุ๊กตุ๊กเกียร์เขาล็อกประตู อ่ะจะเล่น วันนี้ก็บอกเลยว่า
อาบน้ำครับอาบน้ำ แต่งรอก่อนก่อนไปเดินเล่น เติมพลังเติมพลัง เติมพลังเติมรอก่อนออกไปเดินเล่นครับ อืมอาบเครื่องตัว แบบเปล่า ใช่ครับพาน้องดาวออกมาเที่ยวเล่นครับ มาเดินเล่นครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับ เปลี่ยนบรรยากาศ เราไปไหนลูกมาเดินเล่นครับน้องดาวมาเดินเล่นครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้ำฝนครับ แมนครับไหลไม่ครับ ยานเมซี่ประเดเบิง ว่างานนั้นสุทธิหกสิบ หกสิบคะแนนนะครับ <laughs> หมู่บ้านที่แล้วแม่สามารถหยอดอะไรออนไลน์ให้น้องดาวก็ได้นะครับ เป็นสร้างเล่ยังไงพวกเป็นตะมันเนี่ยเป็นตะได้กินอ้อยหรอครับเมซี่ หมู่บ้านว่างหันในหันหกสิบคะแนนครับ คือเสียนบ่ได้กินอ้อยดอกดาวมูนี้เฮาสร้างเล่ กินได้หญ้าข้างทางไปก่อน <laughs> กินหญ้าข้างทางไปก่อนนะครับ
บ้านผู้ใหญ่บ้านนี่
พี่เดือนกลับจากป่ายังกลับแล้วครับเอาพี่เดือนกลับบ้านแล้วก็เอาน้องดาวออกมานะครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับเดินจนอิ่มแล้วนะครับก็ได้เวลากลับไปนอนครับ <laughs> ฝนจะมาแล้วเดินจนอิ่มแล้วนะครับนี่รถ พี่หมื่นล้านพี่หมื่นล้านของน้องดาวนะครับแม่หล่อไหมครับแม่แม่ หล่อมากนะครับ โอ้ย เย็นรถแล้ว ไปแล้วครับขึ้นรถแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพังเจ้าบายปลื้มปอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ